ไอ้คำตัน ไอ้คำตันสิไปไส
บุ๋ม อ้ายมาหาบุ๋มมาละอ้ายคิดฮอดบุ๋มแหม บุ๋มเป็นจั่งใดซุมื้อนี้สบายดีบ่
สบายดีอยู่อ้าย
บุ๋ม อ้ายคิดฮอดบุ๋มแฮง
บุ๋มก็คิดฮอดอ้ายคือกันล่ะ
อ้ายอีหลีบ่
คิดฮอดแล้วน้อ
อ๋อ อ้ายแก้ขี้ลมสิขาดดอกคิดฮอดคือกัน <laughs> เอาจั่งซี้ อ้ายว่าสิเอา หาอีแม่มาหา
ก็ฟ้าวมานั่นตั่วอ้าย
อ้ายขอมัดจำจักเทื่อได้บ่
อ้ายสิมัดจำอิหยัง
โอ้คันสิให้อ้ายมาขอนี่อ้ายขอมัดจำเทื่อหนึ่ง
อ้ายสิมัดจำอิหยัง
หอมแก้มแหน่
โอ๊ย เพิ่นสิบ่ว่าติอ้าย
เอ้า บ่มีคนเห็นดอกมีสองคนอยู่สองคนหนึ่ง
สองคนก็บ่ได้ดอกเดี๋ยวเพิ่นสิว่า
บุ๋ม กับมดแดงเขายังรักกันเด้บุ๋ม นะครับ
คันอ้ายรักบุ๋มปานนั้นอ้ายก็บอกพ่อกับแม่อ้ายมาขอตั่วอ้าย
จั่งซั้นอ้ายสิไปหาอีพ่ออีแม่มาขอเด้อ
จ้า ฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อ
ไปกันเด้อบุ๋มอ้ายสิบอกอีแม่อีพ่อมาขอเด้อเฮ็ด
บุ๋มเอ้ยบุ๋มลูกแต่แม่ มึงสินอนกินบ้านกินเมี่ยงบ่อยู่หั่นน่ะ มันสวยแล้วเอาเขาไปส่งผัวมึงอยู่หน้าเด้อบุ๋มเอ้ย
นึ่งยามใดมันก็บ่สายดอก
ตื่นแล้วติกูว่ามึงสินอนกินบ้านกินเมี่ยงอยู่หั่น
ย่านี่มันเป็นตาซัง เฒ่าบ่เฒ่าก็เป็นเผาเด้อ
บาดเถอะอีลูกไผ่อับปีมึงกล้าเฮ็ดกูปานนี้บ่ฟันหัวกันนะ
แม่เจ้าเป็นหยัง
โอ้ยตาแม่บอด
แม่ เจ้าเป็นหยัง แม่เจ้าเป็นหยัง
โอ้ยน้ำห้อนถึกแม่เจ้าว่าเป็น
โอ้ยเนาะเป็นหยังน้ำห้อนเขาถือเจ้า
จักมันหยังมาต่ำแม่แม่เราล้มคุบหมอน้ำห้อนลูกเอ้ยแม่เราปวดตาเจ็บตาแม่ตาบอดแล้วเดี๋ยวนี้
อีหลามาเบิ่งแม่นี่นี่อีแม่เพิ่นเป็นหยังนี่ เอาเจ้าเห็นบ่อีหยังมาต่ำอีแม่น่ะ
ข้อยเกลียเขาอยู่พุ่นเด้อ
เจ้าสั่นเจ้าอยู่นี่เด้อ คอยสิไปซื้อยาให้อีแม่เฝ้าอีแม่อยู่นี่เด้อ
อ้ายมานี่
เป็นหยังอีหลาเอิ้นไอมาหยัง
น้องมีเรื่องอึดอัดตันใจสิเว้ากับอ้าย
แม่นอีหยังก็ว่ามา ทองคำอาย
ข้อยบ่อยู่นำเจ้าดอกข้อยเบื่อ
เบื่อข่อยอีหยัง
เบื่อแม่เจ้า คันเจ้าเรียกแม่เจ้าข้อยสิหนี คันเจ้าฮักข้อยให้เจ้าเอาแม่เจ้าไปถิ้ม ตาก็บอดจะไปไสก็ไปโลดข้อยบ่อยากเลี้ยง
คือว่าจังซั่นน้อบัดนี้
เจ้าเลือกแม่เจ้าแม่นบ่ ก็ซั้นข้อยสิไป
เอาน้องลาอย่าเพิ่งไปหันเจ้าไปนี่ข่อยก็สิตายตัว
ข้อยบ่อยากให้เจ้าตายข้อยอยากให้แม่เจ้าตาย ให้เจ้าตัดสินใจเอา
ครับ2-3 คืนสิแม่ 2-3 คืนเดี๋ยวสิพาไปเด้อ
เออสองสามคืนแล้วลูก
ไอ้คำตันเจ้าสิพาแม่ไปไส
ลา ไอ้ว่าสิพาอีแม่นี่ไปยามบ้านเก่าแม่
ให้ข้อยไปส่งเพิ่นบ่
สิไปส่งดิ เออไปส่งนี่ไอ้ กลับมานำกันเนาะ
ไปเร็ว
แม่เร็ว
อ้าย สิไปอีกไกลบ่นี่เซาเมียก่อนบ่ได้บ่
ฮะ เศร้าอยู่นี่
เซาอยู่นี่ล่ะ
เอาเศร้ากับเศร้านั่งลงซะก่อนแม่ ปวดขี้ปวดเยี่ยวกันเยี่ยว
โลกปานเพิ่นไปเป็นเนาะ
นั่งลงนั่งลง
ไอ้คำตัน
หืม
จะไปส่งอีแม่มันฮอดเด้อ ยายมันเสียเที่ยวไปเด้อ
สิกลับบ้านติ
แม่น
โอ้หันกลับบ้าน
จะไปส่งเพิ่นให้มันฮอดเด้อ
ค่อยๆไปเด้อ
อันกลับบ้านเบิ่งลูกเบิ่งเต้ามึงเด้อกล้วยแห้งแม่ก็ตากไว้เทิงหลังคานั่นแหละแม่พ่อได้เมียนมึงลูกเบิ่งเต้าจะมาหาเล่น
เจ้าบ่ต้องเป็นห่วงคนอื่นดอกแม่เป็นห่วงเจ้าของนั่นน่ะไปให้มันฮอด
โอ้ยแม่ก็เป็นห่วงล่ะเนาะ
กลับก่อนเด้ออ้าย
ค่อยๆไปเด้อ
ลูกเต้า
ไปส่งเพิ่นให้มันฮอดเด้อ
เออเออ
อย่ามันเสียเที่ยวเด้อ
เออเออเออ พยายามมันเก้าเจ้าบัดนี้ ค่อยๆลงเนี่ยแม่เด้อ สั้นเด้อนี่
โอ้ยก็ยังบ่เห็นหุงเห็นเหี่ยงเนาะ
มา หมอบหมอบหมอบพร้อม ค่อยไป มา ไปเด็กมา แม่นั่งเศร้าเมียอยู่นี่แหละ ฝากกับแม่ได้ไหม แม่ทางนี้ได้แม่เด้อ โอ้ยสวยแล้ว ไปลงนี่
เสียงหยังลูกเสียงหยังคำตาล คือเสียงสัตว์ที่เศร้าเถอะลูก
มันบ่แม่นเสียงหยังดอกแม่เสียงงัวดอกแม่ บ่ต้องย่านบ่ต้องกลัวดอกแม่ ไป ไปเถอะแม่ ไปกินแม่กูนะมึงเบิ่งกูยังนี่เหลียวเบิ่งกูยังนี่ พูดนั่งกันเลยอยู่พูดไปทำไมไปกินทำไม เว้ยเนาะ ไป ยังอยู่นี่เพื่อนยังนี่อยู่นี่ ไป ไป ไปทำไม โอ้ยเนาะ โอ้ย เสียอีหยัง เสียอีหยังคือบ่กินคนคนนั่งเธอเลยอยู่กับบ่กิน บ่แม่นเสียดอกเดี๋ยว โอ้ยให้กูย่าน ปีนขึ้นมาต้นไม้มันคือโล่งยากแท้เนาะ เฮ้ยบ่แม่นเสียดอกมันแมวหรอกนี่ แม่ แม่ก็เห็นแมวบ่แม่
โอ้ยแม่ก็บ่เห็นแล้วแมววันนี้
บ่เห็นดิ
บ่เห็น
โอ้ย
แต่ท่านสิว่าอันบ่เห็นหุงบ่เนาะถ้าเห็นหุงแม่ก็สิเห็นทนตัวลูกเอ้ย
ก็ ไปต่อไป เฮ้ยเรา แมวครับละนั่น เดี๋ยวหรอก เฮ้ย ว่าสิเลี้ยวกับว่าเลี้ยว ที่เสียดักๆนี่มึงมา นี่ฟันคอมันขาดเบิดแล้วว่าย่านออกมาดิ ยังมา แม่ก้มเด้อ โอ้ยแม่ข่อยปวดท้ายเจ้าถาอยู่นี่เด้อนั่งถาอยู่นี่อยู่หินนี่เห็นไหม ยังถาผมอยู่เด้อ ท้ายจะเข้ากัน <laughs> ข้านี่คือโจร250ข้ากับปล้นกับข่มขืน แต่ผู้เฒ่าจังย้ายนี่ ผู้เฒ่าจังย้ายนี่ข้าซื้อบ่ข่มขืน ยายมีหยังเอามาให้หมด
แม่ก็มีแต่ทองเท่านี้ละ เอา ขาก็ขาแต่แม่เด้ออย่าขาลูกชายแม่เด้อ ลูกหลาเอ้ยไปไกลๆเด้อจะมาเด้อจนสิขา ลูกแม่เอ้ยไปไกลๆเด้อจนสิขา อย่ากลับขึ้นมาเด้อ
มื้อนี้ ข่อยบ่ขา มื้อนี้วันศีล ฝากไปกว้างนะเจ้าเด้อ
ลูกแม่อยู่ไสน้อ ว่ามันขาลูกแม่แล้วบ่น้อ
แม่เอ็นดู อุ้มชูลูกนี้แน่นอน แม่อยู่ลูกไม่เดือดร้อน ห่วงอาทรไม่ให้ขาดแคล
แม่
น ชีวิตมัน
แม่ยอมยังแม่
กว่าแก้วแหวน
ลูกขอโทษนะแม่ ลูกผิดไปกับอีแม่ ลูกมันซัว ลูกมันเลี้ยวเองเว้ยครับแม่ ลูกขอโทษนะแม่ ลูกขอโทษแม่ ลูกมันซัวเองครับ
บ่เป็นหยังดอกลูกเอ้ย
แม่ เดี๋ยวสันเขาเมียซะแม่เนาะ อย่างนี้ดีได้ค่อยๆได้แม่เด้อ
โอ้ย ตาพัดเท่านั้นตายนี่ก็ยากหลายโอ้ยเฮ็ดตาเวียก จะวนมังหนีจักหน่อยกันนะ ลูกชายกะ หาตาเล่นตาเที่ยว ลูกไผ่กะขี้ข้านนอนกะบ่ฮู้จักลูกจักตื่น โอ้ยเฮ็ดตาเวียกเวียกบ่ได้เฮ็ด มึงเฮ็ดได้กินแล้วไปอีลูกไผ่ขี้ข้านมึงได้ยิน มึงเนี่ยได้กินมึงแล้วละไป
บ่คันแล้วเหรอเนี่ย
มีหยังกะหามามีหยังกะหามาเร็วๆอย่าซ่าอย่าซ่าอย่าซ่า สั่นเลยเด้นี่ เปล่ามาขุดดินซอยกูให้มันแล้วเนี่ย กูสิพาปลูกเฮียนอยู่ สูบ่ออกเฮียนกูสิออกเองฟ้าวฟ้าวฟ้าวเอาหารบ้างมา
มาแล้วเนี่ยมาแล้วอาหารว่าง
เออ นี่ละตั้งไว้หันละ มีหยังแน่ล่ะอาหารว่าง
ว่างกาไก่ โอ๊ยเมื่อเบิ่งเอาเองโลด
จักอย่าง
สี่อย่าง
โอ้ใส่อาหารว่างมึงเอามาดู
มามาย่าสิป้อนอาหารว่างมา
นี่บ่อาหารว่าง
นี่แล้วอาหารว่างย่าเซิ้นกิน
กินหยัง
เอ้าย่าว่าอาหารว่างเนาะจะบ่ฮู้จักอาหารว่างติเฒ่าซื่อๆเกิดโดนซื่อๆอ้าปากขึ้นย่าลูกสิป้อน
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ ตั้งใดเดี๋ยวนี้ นี่บ่อาหารว่างสู้เป็นแบบนี้ติ มึงอยากตายบ่เดี๋ยวนี้
เอ๊ะเฒ่านี่บ่ฮู้จักอาหารว่างเนาะ เอ้ยก็อาหารว่างไปเลยคัน
อาหารบ้านจังซี่น่ะเอาแบบ กูกินบ่ได้ดอกจังซี่ มีหยังก็หาใส่ถ้วยใส่ชามมาอย่าเอาถ้วยเฒ่าป่วยมาจังซี่
สิกินหยังคะย่า
มีหยังก็หามาให้มันมีติดถ้วยติดชามมาแน่ บ้าน อาหารว่างแบบนี้
โอ๊ยกระสันถาจะข้าวนะย่าเดี๋ยวไปเอาอาหารมาหั่น
ฟ้าไปฟ้ามาเนี่ยเจ้ากูหิว
อาหารติดถ้วยติดชามมันหยัง ก็บ่เคยได้ยินในตำราจักเที่ย คิดออกแล้ว ติดถ้วยติดชาม โอ๊ย หลายโพด
โอ้ยไม่ไปโดนโอ้กูฮ้อนแดดก็ฮ้อนกูนี่ไปนั่งหมองไม้ก็น่ามันไปเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะ โอ้ย ไฟบ่พอ มาไปเดี๋ยวนี้ โอ้ย
มาแล้วจ้าย่ามาแล้วอาหารมาแล้วจ้า
ฟ้ามาฟ้ามาฟ้ามา
ทาโดนบ่
โดนบ่โดนท้องจับไก่จอกจอกล่ะ
เอา
ใส่ละอาหาร เนี่ยมันหยังของมึงนี่
หน้าปึง
มีแต่เก็ดนี่ตี
มีแต่เก็ดนั่นล่ะ
เอาโตมันไปใส่
ข้อยกินเบิดแล้ว
นี่เดี๋ยวมันหยังคันนี่
ปลาดองแบก
นี่แต่ในบักกอกนี่ตี โอ้ย เอ้ย กูว่ามันมึงเป็นคน มึงจะ เนาะ
ย่าลูกบ่เครียดดอกนี่แหละย่าอาหารที่เจ้าอยากกินอาหารติดถ้วยติดชามเจ้าสิกินหยังล่ะย่าเอาหยังมาให้กินก็บ่พอใจ